แต่นี้เราจะไม่เล่นมุกเกย์กันนะ เราจะต้องห้ามหลุดคำว่าเกย์ออกมาในคลิป
มันอมไปได้ไงวะมันอมไปได้ยังไงวะ
ตั้งชื่อก่อน แบบ hard เนาะเล่น hard กูสร้างละ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องปิดเสียงเพลงในเกม ไม่ต้องปิดหรอกแต่อาจจะเบาเสียงสักหน่อยนะ ผมต้องปรับให้เสียงเพื่อนผมมันได้ยินด้วยเพราะว่าเพื่อนผมมันเสียงไม่ค่อยหล่อเท่าผมนะครับ
กูเหนื่อยใจกับมึงว่ะอุ้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
กอซิลล่า
เฮ้ย ก็อดซิลล่าเหรอ
ไดโนเสาร์ไง
คิดว่าสร้างบ้านที่หมู่บ้านดีกว่า
ไหนอะหมู่บ้าน
นั่นเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดินนำให้ เป็นหมู่บ้านไง เฮ้ยแต่หมู่บ้านเล็กอะ
นั่นแหละสนุกตรงไหนอะ
เอาสนุกมากเนี่ย สร้างบ้านใช้ความคิด
ไม่มีถ้าไม่มีสมองอะเล่นไม่ได้
อ่าถ้าถ้าเป็นลุงตู่ก็เล่นไม่ได้
อืมอืม
โอ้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 ใจเย็น
หรือเราอยู่ที่นี่ดีวะ แต่ว่าหมู่บ้านมันเล็กมากเลยนะ
เล็กอะเดินหาไปไกลๆอีกนิดนึงแล้วกันมันเล็กเกินเฮ้ยไอ้อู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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ย
มันลงมาไงอะเพื่อน
หลุด โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดน กูโดน เฮ้ย
โอ้หลัง
สัตว์
เอาของกูไปไหนหมดอะ
เออเฮ้ย ตรงนั้นมีหมู่บ้าน
ตรงไหน
อ่า อุ๊ย ไอ้เหี้ย มีหมู่บ้านไม่พอ มีลังโจร แล้วเราก็ได้ที่ปักหลักแล้วนะครับ เป็นที่ ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นแถวรัชดา
ฮะพัทยาที่แข็งตัว
อะไรแข็ง
อืมอย่าเล่นดีกว่านะมาเร็ว
เออ เฮ้ย เออ เอา เอาอีกแล้ว
เฮ้ยแถวนี้ช่างตีเหล็กเยอะอะ
อุ้ย เชี่ย จะสร้างบ้านกันนะ ตรงนี้นะครับ ผมคงไม่สร้างอะไรใหญ่นะ เพราะว่าเราเน้นอยู่นะครับ
นอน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 
เฮ้ย มีสองเตียง อยากมาฝากให้มา ฝากมาแล้วมาฝาก อยากให้ปั๊ม อ้าย จม จม ว้าย จม จม
แล้วเสียงโคตรอนาถ
เฮ้ย กูเจอต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วแม่งตั้งอยู่เดียวๆเลยเฮีย ไปแยกกันตัดไม้ ไม้ต้องใช้ ก็ตัดใครตัดมันเลย
เอา
ไม้จะได้ไม่ต้องแย่งกัน ต้องระวังกัน
เอาของสักประมาณไหนดีแล้วจะไปรังโจร
ชุดเกราะเหล็ก
แค่ธนูก็พอมั้ง
โอ้โห ต้นไม้ต้นเดียวๆอะ แถวเนี้ยแม่งโคตรแบบ ต้อง คือต้องปลูกอย่างด่วนนะต้นไม้
มันเป็นภูเขาอ่ะตรงเนี้ยไม่ทุ่งหญ้าเลยภูเขาล้วนๆไม่มีเนื้อผสม
เกี่ยวอะไรกับเนื้อวะ ไอ้เหี้ยเจอ
หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเจอที่สปาว ซอมบี้ เออ แล้วตอนเนี้ยอยู่ไหนวะ อ๋อ เจอละ เจอสถานที่สุดตึงปุ๋ย โอ้ ปักไว้แล้วนะครับ แผ่นซีดี โอ้ย เอามาฟังเพลง โอ้
กินแตงโมเปล่า
แตงโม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 
แตงโมแตงโมแตงโมท้องฟ้า
กูจมดิน กูจม กูขึ้นไปไม่ได้ แม่งเอ้ย เมื่อไหร่จะกดนอนได้เนี่ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูก็กดนอนไม่ได้
คือนะเจ้า
โอ้แต่ก่อนที่เราจะเดินทางต่อนะครับ เราจะต้องอุ่นอาหารแดกก่อนตอนนี้ไปกันต่อโอ้โห
โอ้ยคนละเรื่องแถวบ้านจริงด้วย
คือแบบ ต้นไม้แบบเขียวเขียวแบบเดี๋ยวกูจะให้แถวบ้านเราเป็นอย่างนี้บ้างไอ้เหี้ยเขียวมาก ไอ้เหี้ยแต่กูว่าจมดินไอ้สัส สงสาร เอ็น พี ซี ต้องมาวิ่งหนี
เราจะไปหากองโจร
อะไรนะ
นั่นฝันของเราเราจะเอากองโจรมาบุก นั่นคือเป้าหมาย
โอ้โห ดูจากเพื่อนผมเอานะครับ
นี่แหละคดีของสังคม
เหี้ยเจอหมาไอ้สัตว์ไม่มีกระดูก
กูปล้นเสร็จเลย
<laughs> เจอหมาแล้วกูบอกหมาไม่มีกระดูก
จะอีเอะไรวะเรียน
อร่อยเลยทีนี้โอเคนะครับวันนี้ก็ตัดไม้เสร็จแล้วของก็ติดตัวมาประมาณนี้เดี๋ยวจะไป สร้างบ้านกันต่อนะครับเออกลับยังไงอะทีนี้อ๋อคิดว่าน่าจะน่าจะมาจากทางนี้นะครับ เพราะว่าจำว้ามันมีรองเท้าตีนเบาวะแบบ เหยียบ
ไม่มีเฟ้ย
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้ โอ้อย่าจมอย่าจมอย่าจมโอเคจมก็ขอจมแค่อ้า รู้แล้วพื้นไหนมันจะจมรู้แล้ว
<laughs> ประสบการณ์เยอะเกินไป
จมบ่อยเกินนี่รู้เลยจะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอ้โหวะ มัวแต่มองหมู่บ้าน วะฮะเฮ้ยมีม้าแล้วเหรอวะ
เข้าไปเลย
โคตรไวใส่ท้องซะด้วยเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันก่อนละกัน
นี่กูได้นี่ไม่ได้โอ้ snowball บ้าง snowman บ้างเออ snowman ไหม
นี่บ้านเฮียเฮ้ยบ้านกูบ้านกูแล้วมาทำอะไรกันวันนี้แล้วเมื่อไหร่ชาวบ้านเนี่ยมันจะออกจากบ้านกูดิบ้านกูออกไปเหอะขอร้องออกไปไปออกไป
อืมอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่แม่งเกย แจ้งความออกไปมึงอะออกไป
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วบ้านที่อยู่ชั่วคราวแต่ อาจจะมืดไปหน่อยเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเราจะไป หาแร่นะกันแต่ที่จริงมีไฟปักไว้ก่อนละกัน มึงเป็นอะไรเนี่ยบ้านกูโอเคมาเดี๋ยวเราจะอันนี้ เก็บของก่อน ไปหาแร่กันดีกว่าเราตอนนี้เราทำการ โอเคนะครับ creeper จัดการให้แล้วเรียบร้อย
เสียใจไม่อุ๊ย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 
What the fuck เออ แล้วมึง มันเอาดาบกูไปใช้อ่ะไอ้ซอมบี้เด็กอ่ะ
พี่โกงจัด
โอ้ยแม่งตีทีอ่ะโอ้โหตีทีละสี่ ตีตีทีโอ้โหเกินสี่ด้วย
โคตรเวอร์บอกเลยคนที่เด็ก ดีกว่า เฮ้ยเพชรเยอะจังได้ของก้อนแล้ว
โอ้ย
ไม่รู้โอเคเพราะลงเหมืองไวหรือว่ายังไง ถ้าที่ถ้าที่ถ้าที่นู่นมีห้องสมุดนะโอ้โหบอกเลย
มหาลัยกูมีห้องสมุด
กูหมายถึงในเกมไอเวน
อุ้ยชี้อ่ะอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอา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 ซอมบี้เด็กโอ้
ไม่ไม่เอาของกูเลย
เราเนี่ยขุดขุดถ่านไปเพื่อเอาเอาถ่านไปเผาแร่ที่เพื่อนผมไปหา
อืมน่าสนใจแล้วคือมึงไม่มาเหมือนกับกูอะ
ฮัลโหลอุ้ยโหเด็ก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 ชิบหายแล้วกลับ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 ก่อนเออโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮียโอ้โหมึงจะตามมาขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนอุ้ยอุ้ยเชี่ยซอมบี้เด็กมันตามมันตามไม่เลิกเลยนี่คือสิ่งที่ได้มาคือไม่มีอะไรเลยนอกจากถ่านจะทำที่ปลูกข้าวเผื่อไว้เล่นๆ
ทำท็อตให้หน่อยดิท็อชมีเหล็กปะ
ไม่มีโอ้โหกูมาแต่ถ่าน ไปบ้านมึงไปยากจังวะเพื่อน
บ้านเราอยู่บนเขาสุดนู่นอะมีตัวเหี้ยอยู่ในบ้านด้วย
อย่าตีกูนะไอ้เหี้ยเลยกูเหลือหนึ่ง
แป๊บนึงเอาเหล็กไปเผาให้หน่อยดิ
ได้ได้เดี๋ยวเผาให้ไม่ได้มีเยอะซะด้วยเอา
มึงไม่ต้องเอาเยอะหรอกไอ้เหี้ยกูมีอาหารชุดเยอะมึงห้องสโมกเกอร์อยู่ไหน
เออ นี่คือที่เก็บของนะครับจะทำที่เก็บของตรงนี้อาจจะดูไปยากนิดนึงแต่ว่าเราทำให้มันปลอดภัยนะครับนี่คือที่เก็บของบ้านผมเองนะครับก็จะเวลาเข้าเนี่ยเราก็จะอยู่นี้ใช่ไหมเรากด
ไม่ใช่เนี่ย
slap ปุ๊บมันก็จะนอนลงนะแล้วก็จะเข้าไปอย่างนี้สร้างดูก่อนว่าจะต่อท่อตรงนี้นะครับให้มันไหลเข้ามาเดี๋ยวจะวางกล่องตรงนี้ใช่ไหมคิดว่าน่าจะได้นะครับจะลองดูก่อนอ่ะนี่นะครับนี่เหล็กมันก็จะมาไหลลงใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะสะดวกนิดนึงแหละเราจะได้ไม่ต้องขึ้นไปเวลาอุ่นอะไรก็มันก็จะมารวมตรงนี้นะครับค่อนข้างโอเคนะหรือว่ากูพลาดเองไม่ดี
มาแล้วมาแล้ว
มาหรอเอ้ยทำเลยทำเลยฝากด้วยเอาไปอ่ะพี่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 เฮ้ยอยู่ดีรักกันเฉยเลยเอาเอาเฮ้ย
เอาข้างคกเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีรักกันเฉยเลยเอาเฮ้ยเอาเหี้ยลูกโอ้โหมึงจึงดื้อกันกลางถนนเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีคนไปทำแล้วเพื่อนเย้
มีอะไรเอาไปปลูกเออเจอ
อาจจะเอ้ยเอ๊ะได้เอ้ยได้ได้ของแล้วหนีเหรอได้ของแล้วอิฟหนีเหรอ อย่าบอกนะมึงรักกันอีกอ่ะอย่าบอกนะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาจริง
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะโอ้
ก่อนอื่นเราก็ทำเหมือนเดิมเราก็จะ ทำการคราฟ ตัวของ อ่า อันนี้ได้กล่องอันนี้มาแหละ ทำนี้มาแล้วก็เอาเอาทองเข้าไปใส่เอาอะไรเข้าไปใส่นี่ เผาแม่งอย่างนี้เลยทีนี้ ถ้าจะเผาอะไรแล้วก็เอาไปใส่ได้นะ อย่างเนี้ยอันนี้เรามีปลา มีปลาก็ใส่เข้าไป เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันก็มารวมอยู่ในนี้ใช่ไหมอ่าเอ้ยดีดีดี อ่ะเราก็ใส่เข้าไปได้ อ่ะอาจจะใส่อ่ะมีอะไรให้เผาไหมอ่ะมีนี่ป่ะเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปได้มันก็จะมากระจุกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วจากนั้นมันก็จะลงนี้ แล้วก็มาลงใส่กล่องตรงนี้อีกทีหนึ่ง ไม่ใส่กล่องนี้นะครับเพราะมันไม่เท่ แต่ต้องไป ทางที่เพื่อนผมไม่ไปนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องตามทางไปโอ้โห
กูเพิ่งตะโกนหนีมันมาอยู่
ว้า แต่มันจะ
ตอนนี้คือ
ไอพวกโกเลมพวกนี้มันเกิดใหม่ได้ปะ ได้ใช่ปะ
ได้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 แต่ว่าตัวไอคนในหมู่บ้านต้องมีสามสิบประชากรอ่ะ
ว่าน่าจะเกินเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็มาทำอนาจารอยู่กลางถนนอีกอะเพื่อนถ้าใครแม่งไม่ชอบที่แคบนะ ลบเกม Minecraft ทิ้งได้เลย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย แมงมุมมันอะไรวะน่ะ เออ
อุ้ยกองโจรเกิดโอ้ย แม่งเอ้ยหนักกว่าสเกลอีก
อุ้ยเฮียยังไม่ใช้ฐานขนาดนั้นโอ้โห ตกไปเท่ากับขิดอ่ะถ้าสมมติใจนี่ก็เปิด เหล็ก ครับ ก็เผาไป มีอะไรอีกไหมไม่มีเนาะ น้องหมาใครเนี่ย เอ้ยแล้วเอ้ยเหี้ยแล้วใครแล้วมันทำไมมันถึงอยากจะเข้าบ้านกูจังอะ
กู ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ชิบหายแล้ว เป็นที่อย่างนี้ นี่เรามาปลูกต้นไม้กันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนเนี้ยเราจะเราจะทำให้แถวนี้มึงมีมึงมีหนังวัวให้กูยืมไม่ไม่ใช่กูยืมให้กูปะเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องละไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มีหนังวัวตกไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ก็ได้ก็กูเพิ่งฆ่าเลย
ก็ยังจริงๆก็ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
กลัวของมาฝากด้วยนี่กลัวของมาฝากด้วยเอาไป
เฮ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยน้ำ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 เฮ้ยไอสัตว์ปั๊มไอสัตว์ปั๊มไอสัตว์ปั๊มโอ้โหเฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮียช่วยด้วยเฮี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 ยไปไป
ไปว่า
เฮีย ไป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 ข้างนอกข้างนอกข้างนอก เฮีย
ไม่นะ เอ้ย หันตัว
เกือบเฮีย
ลูกตายอ่ะ